อัปเดตไดรเวอร์การ์ดจอทั้ง NVIDIA และ AMD ทำยังไงไปดู ซึ่งต้องบอกไว้เลยว่าเราควรอัปเดตไดรเวอร์การ์ดจอทุกครั้งที่มีการอัปเดต เพราะจะทำให้การ์ดจอเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด ซึ่งบางคนนะครับไม่เคยอัปเดตไดรเวอร์การ์ดจอเลยสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA นะครับง่ายๆเลยเข้าไปที่ Google ครับพิมพ์คำว่า NVIDIA Driver จากนั้นเข้าไปลิงก์แรก แล้วก็จัดการเลือกชื่อรุ่นการ์ดจอให้ตรงกับที่เราใช้พร้อมกับ OS ที่เราใช้งานด้วย Windows 10 Windows 11 อะไรเลือกให้ถูกต้องนะจากนั้นกด Search แล้วก็ดาวน์โหลดไดรเวอร์มาได้เลยโหลดเสร็จนะทำการติดตั้งกด next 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 แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการ์ดจอ NVIDIA สำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ AMD นะครับเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า AMD Driver นะครับไปที่ลิงก์แรกครับ จากค้นหาชื่อการ์ดจอได้เลยตรง Search for your product นะครับกด Submit นะครับ จากนั้นก็เลือก Windows ที่เพื่อนๆใช้งานนะครับ Windows 10 Windows 11 เลือกให้ตรง จากนั้นกดเลือกซอฟต์แวร์ AMD Adrenalin Edition นะเมื่อโหลดเสร็จนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกติดตั้งได้เลย กด next ไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ให้ทำการ restart ทั้ง 2 ค่ายเลยนะครับ NVIDIA แล้วก็ AMD เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถอัปเดตไดรเวอร์การ์ดจอได้แบบโคตรง่าย